สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้ไม่ได้ลงแปลงนานแล้วเนาะวันนี้พามาปลูกฝรั่ง สั่งมาเพิ่มอีกประมาณเกือบ10สายพันธุ์เลยเดี๋ยวมาดูกันว่ามีพันธุ์อะไรใหม่ๆบ้างเนาะมีทั้งแดงๆมีแต่ลูกแดงอันเนี้ยเดี๋ยวตามดูกันเนาะว่ามีพันธุ์อะไรกันบ้างเดี๋ยวต้องพาไปดูแล้วก็พาเดินดูแปลงดู survey คร่าวๆอยู่ด้วยหลังแมลงลงไป ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วแมลงเริ่มหายเจอ ทั้งบิวเรียเมทาไลเซียมแล้วก็ น้ำส้มควันไม้ไปก็เริ่มดีขึ้นเนาะเดี๋ยวตามมาดูกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครไปกับกล้องพาเดินดูต้นกันครับ หลังโดนแมลงถล่ม เริ่มนิ่งละเจอบิวเรียเมทาไลเซียมแล้วก็น้ำส้มควันไม้ไปยอดไม้แตกมาก็ ไม่ค่อยโดนกวนละ โอ้อันนี้ยังโดนอยู่บ้าง แต่ก็ดีขึ้นเยอะครับยอดใหม่ชุดใหม่ ดูนะฝั่งนี้ก็เฟิร์น ดูดิ พอโดนน้ำส้มควันไม้ก็แตกยอดเพิ่มอีก นี่ห่อไปแล้ว พอโดนแมลงเล่นไป เริ่มนิ่งแล้วเริ่มอยู่ตัวแล้วต้องฉีดบ่อยๆหน่อยต้องฉีดกลางคืนเนาะ เนี่ย ชุดที่แล้วนะ นี่แตกยอดใหม่ก็เริ่มดีขึ้น ไปเดี๋ยวไปดูพันธุ์ใหม่ๆที่ต้อมสั่งมาปลูกเพิ่มเนาะ เผื่ออันไหนอร่อยก็จะได้เอามาขยายแบ่งพี่ๆกิมจูแดง กิมจูแดงเบอร์4นี่ก็ ห่อได้แล้วเนี่ยอย่างว่างก็มาห่อแล้ว กิ่งทาบ ติดลูกเบอเริ่มเลย ก็แปลงนี้อย่างที่บอกเนาะก็เดี๋ยวจะ สะสมพันธุ์ไปเรื่อยๆอันไหนอร่อยก็ขยายไป ขยายแบ่งกันไป แต่อยากบุกเทสเนี่ย บุกให้ได้กินก่อน อันนี้ หงแดงดูลูกดิ ดูลูกหงแดงไหม โคตรดกอะ นี่ห่อได้แล้วเนี่ยไว้ผลได้เลยนะ เดี๋ยวเริ่มไว้ละ ไม่ได้โน้มเลยนะมันก็ออกเองนะ เนี่ยเริ่มเป็นใบแก่ ยอดเริ่มดีละ เริ่มเดินละ กิ่งทาบเริ่มหายได้แล้วเว้ย เริ่มพุ่งแล้วนะ นิ่งมาตั้งนาน อ้าวรีบขุดไปไหนอะจะขุดซะหน่อย ดูเดี๋ยวเราไปดูกันว่า ต้มเตรียมพันธุ์ใหม่ๆอะไรมาบ้าง นี่อยู่ในตะเข่ง ทีละพันเลยเดี๋ยวมีรูปลูกเดี๋ยวขึ้นโชว์ด้วย ไปไล่ชิมมาแล้วบ้างเนาะ นั่นอันแรกนี่ไม่ใช่นะอันแรกหงเบอร์รอง หงขี้เหร่หงอันเนี้ย ถูกส่งไปถึงที่ไหนนะ ทางอีสานปะ10 กว่าวันอะ แล้วลูกค้าเขาแคนเซิล เอากลับมาก็ไม่ตายนะต้องมาอนุบาลไว้ เราก็จะเอามาลงปลูกที่นี่แหละ อันนี้หงเบอร์รองนะ 10 กว่าวัน กลับมานี่เยินมากเลย เกือบ20 วันได้ไหมไม่ถึงนะ2 อาทิตย์ ต้นแรกเลยอันนี้ ไปดูต้นแรกเลยนี่พันธุ์อะไร แดงอโยธยาเบอร์2นี่พันธุ์ใหม่นะ1 ต้น อะไรอีก นี่ดีกว่า พันธุ์เอาใหญ่ครับ พันธุ์เอาใหญ่นะเดี๋ยวถ้ามีรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะต้อมก็ยังไม่ได้ชิมนะเอาใหญ่นะ เอาใหญ่ไปแล้ว ดีจี้ป่าล่า <laughs> ชื่อพันธุ์ ดีจี้มันก็ต้องดีนะ ดีจี้ <laughs> ดีจี้ป่าล่านะต้องอ่านถูกปั๊บดู อะไรอีกอันนี้ หงโหลฟานซื่ออันนี้ได้ชิมแล้วลูกใหญ่มากแล้วทรงหยดน้ำอ่ะลูกมันเป็นกิโลอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปไปดูไปชิมที่สวนพี่ธนพรมา เนี่ยดูดิ แล้วมาต้นใหญ่เลยนะ3 เดือนห่อเลย ต่อไป แตงโมเบอร์9ครับ มีแตงโมเบอร์9มาด้วยเบอร์1 ถึง 8นี่ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะ ต่อไป นี่อันนี้อะไรมา น้ำดอกไม้ ฝรั่งน้ำดอกไม้ เดี๋ยวจะมั่วกันไปหมดแล้วมะม่วงก็มีน้ำดอกไม้อันนี้ อะไรอีก อันนี้เอาใหญ่เนาะเอาใหญ่นี่ต้องสั่งมา2 ต้นรูปมันสวย ก็เลยสั่งเบิ้ลมาเลย แล้วก็อันนี้ ใบแดง เพชรเดิมบางของอาจารย์เปาลิศนะ ได้มาเดี๋ยวมาลองปลูกไว้กันเนาะ ก็ตรงนี้ก็จะเก็บพันธุ์มาให้พี่ๆได้ชิมกันนี่แหละ แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆโอเคพี่มอนขุดหลุมไปแล้วป่ะเดี๋ยวเราไปปลูกกันต่อครับ พี่โรทำอะไร ปลูกต้นไม้เหรอ ปลูกฝรั่งเหรอ เก่งว่ะ ทำไง ปลูกยังไง ใส่ข้างล่างเดี๋ยวมาใส่อะไรข้างบนวะนะ อ๋อ เอาไปต่อไปต้นนู้นต่อ ไปต้นนู้นต่อเร็ว อึ๊บโอ้โหเก่งว่ะเก่งตบมือหน่อยเร็ว ตบมือหน่อย เก่งว่ะตบมือหน่อยเร็ว บ้าโย เก่งว่า
เอาดินใส่ เออ
<laughs>
เออ ใส่
ตบเลย
เออ เอาดินใส่
โอ้เก่งว่ะ
อ่ะนี่อ่ะ นี่อ่ะ เอาดินใส่
เอาใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็ม มันรู้เรื่องนี่ว่ามันหยิบแล้วมันนี่ว่ามอน หยิบแล้วมันช้า
กวาด
เอามือกวาดลงหลุม ยังไงล่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เปิดน้ำมาแล้ว นี่เป็นน้ำหยดเนาะอันนี้พัน หงโหลฟันซื่อ อันนี้พันเอาใหญ่ นี้เพชรเดิมบาง แล้วก็เอาใหญ่ แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ดูหน่อย อ๋อ น้ำดอกไม้ มีฝรั่งน้ำดอกไม้ด้วย น้ำดอกไม้ไปแล้ว อันนี้ แตงโม เบอร์9นะไม่ใช่แตงโมอันเดิมนะ อันนี้แตงโมพันธุ์ใหม่เนาะ อันนี้ แดงอโยธยา2นะครับ ต้นสุดท้าย จะดีจี้ปาล่า ก็ นะครับก็เริ่มจะเต็มแล้วแถวที่3เนาะก็จะเก็บพันธุ์ไปเรื่อยๆอันนี้ก็มีหงจ้วนซื้อ หงเป่าสือก็เบอร์ตกเกตก็มาลงปลูกบ้างแล้วก็มี แป้นไส้แดง ชมพูพันทิพย์เพชรน้ำหนึ่งอะไรพวกนี้ก็ต้องก็เก็บไปเรื่อยๆเนาะฝนเริ่มมาแล้ว ก็ดีเลยเพิ่งปลูกไปพอดี โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละพามาดูปลูก ฝรั่งไส้แดงพันธุ์ใหม่ๆเพิ่มเนาะ อันนี้พันธุ์อะไรวะ นี่มาต้นเล็กหน่อย อันนี้ฮ่องเต้เนาะฝรั่งฮ่องเต้ แล้วก็มีแดงปาปิยองแดงปัตตานีอะไรพวกเนี้ยต้องก็จะเก็บไปเรื่อยๆแล้วก็จะไปปลูกแปลงใหญ่โน้นก็จะลงหงเปาสือเยอะหน่อยเนาะทำผลแจกพี่ๆนี่แหละเวลาใครสั่งพันไม้มาก็จะได้มีผลชิมไปด้วยรอหน่อยเนาะ ช่วงนี้ก็ไล่ปลูกที่นครสวรรค์ก็ปลูกเพิ่มไปเยอะเลย ทั้งสุยมี่ทั้งหงเปาสือเฟิร์นหงมี่ อันนี้เฟิร์น ต้นตกเกต เอามาปลูกก็เริ่มแตกแล้ว เนี่ยเนาะก็เอาไว้เวลาพี่ๆสั่งต้นไม้อะไรเงี้ยก็จะได้มีผลมาให้ทานกันด้วยให้ลองชิมกันด้วยเนาะก็ขอเวลานิดนึงก็พยายามปลูกไล่ไปเรื่อยๆมีใครว่ามีพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาต้องก็สั่งทยอยสั่งมา ปลูกเรื่อยๆเนาะแล้วก็ คือถ้าพี่ๆท่านใดไม่มีกำลังทรัพย์นะให้ต้องปลูกก่อนเดี๋ยวต้องมาบอกว่าพันธุ์ไหนอร่อยไม่อร่อยน่าพันธุ์ไหนน่าปลูกที่สุดอะไรเงี้ยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้ขอตัวลาไปก่อนฝนมาแล้วเนี่ยดูเห็นไหม ฝนสวยอะ กำลังถล่มเลย โอเคไปแล้วสวัสดีครับ